อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
หรือบางคนลูกโตเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอันนี้หนักเลยคือแบบกลับบ้านขึ้นห้องเลย
อือฮึ อ้าวเงียบ
เงียบ ถ้าจะคุยไปอ่านไลน์ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะ ต้องเข้าใจก่อน2มุมครับ อันแรกคือลูกเขาเติบโตขึ้นทุกวัน
อือฮึ
มีพ่อแม่เยอะมากทีเดียวที่รู้นะว่าลูกโตขึ้นอายุมากขึ้น
ค่ะ
แต่มุมมองของพ่อแม่ยังไงก็ยังคิดว่าลูกเป็นเด็กเหมือนเดิม
เป็นเด็ก ใช่ สวัสดีค่ะสถานีนานา รายการที่จะพูดคุยในเรื่องต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวค่ะวันนี้อยู่กับใหม่วิภาพรรุ่งก่อนค่ะและ
ผมโค้ชเบสนะครับณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ อยู่กันเหมือนเคยครับ
สวัสดีค่ะโค้ชเบส
สวัสดีครับน้องใหม่
ค่ะรู้ไหมคะว่าวันนี้เราพูดเรื่องอะไรกัน
เตรียมเรื่องอะไรมาพูดมากกว่า <laughs>
<laughs> วันนี้อ่ะเรามีคำถามจะมาถามโค้ชเบสนะคะในเรื่องของที่ว่าทำไมลูกๆถึงไม่ยอมคุยกับพ่อแม่ทุกเรื่องค่ะ
โอ้เขาพูดไม่ได้หรือเปล่าครับ อันไม่ใช่
<laughs> ค่ะ
<laughs> คำถามนี้ดีมากเนาะ
ค่ะ
ปกติก็น่าจะต้องคุยกันถูกไหม
ใช่
พ่อแม่ลูกก็ควรจะใกล้ชิดกันคุยกันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
ถูกต้อง ค่ะ
แต่ว่าเข้าใจว่าไม่รู้เข้าใจถูกไหมเหมือนที่น้องใหม่กำลังมอง พอเริ่มเด็กเริ่มโตขึ้น
อือฮึ
เขาเริ่มมีความคิดความอ่านของเขาเองหรือเริ่มไปโรงเรียน
อา
หรือเริ่มมีเพื่อน
อาค่ะ
เริ่มมีสังคมอื่นๆนอกจากในบ้าน
ค่ะ
ก็จะมีบางเรื่องที่อาจจะเริ่มถอยออกมา
อืม
และไม่อยากจะคุยกับพ่อแม่
อือฮึ
หรือบางคนลูกโตเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอันนี้หนักเลย
อือฮึ
คือแบบกลับบ้านขึ้นห้องเลย
อ้าวเงียบ
เงียบ ถ้าจะคุยไปอ่านไลน์ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะ
นี่
แม่อ่านไลน์ <laughs> ก็แบบว่า
อ่านไลน์หน่อย
อ่านไลน์เอง
อ่านไลน์หน่อย
ทั้งที่อยู่กันแค่เนี้ย หรืออยู่กันแค่ชั้นบนชั้นล่าง
ใช่ เงยหน้าขึ้นมาพูดกันก็ได้แต่ต้องบอกว่าแม่อ่านไลน์หน่อย <chuckles> เออ
ก็ไม่คุยกัน บางทีไม่พูดด้วยนะ แบบ
<chuckles>
<laughs> ก็มี
ค่ะ
มันก็เลยน่าสนใจว่า
ค่ะ
เอ้ย เกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิคะ
กับภาวะนี้ในปัจจุบัน ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่มากนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมใช่ อืมมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาด้วยหรือเปล่าคะโค้ชเบส
น่าสนใจ จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็น
อืม
มีส่วน เพราะว่าพอช่องทางการสื่อสารมันมีทางเลือกอื่น
อือฮึ อือฮึ
ก็ถ้าไม่อยากคุยเป็นต้นทุนอยู่แล้ว
อือฮึ
ก็คุยทางอื่นดิ
อืมไม่อยากพูด
นึกออกไหมแต่ก่อนมันอาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยสมมติแต่ก่อนไม่มีแบบแชทหรือมือถือหรืออะไรใดๆ
อือฮึ ค่ะ
มันจำเป็นต้องเจออะมีอะไรก็ต้องคุยสื่อสารไง
อืม
มันไม่มีทางเลือก
อืม
แต่ปัจจุบันทางเลือกมันเยอะ
อืม ค่ะ
แต่จะไปโทษระบบสื่อสารก็ไม่ได้เพราะจริงๆมันก็ช่วยเราในหลายๆทาง
ก็ไม่ได้อะฮะ ค่ะ
แต่บางทีมันเป็นเรามากกว่าที่พอเป็นบางอย่างขึ้นแล้วเราไปใช้
อือฮึ
เพื่อที่จะเซิร์ฟวัตถุประสงค์เราอะ
อือฮึ
เพราะฉันไม่อยากคุยไง
อา
บางคนทำงานด้วยกันอยู่ว่าแต่ในบ้านเลยนะในออฟฟิศหรือเจ้านายลูกน้องหรืออะไรเงี้ยทำงานนั่งโต๊ะติดกันยังไม่คุยกันเลย
ค่ะ อืม
พี่เคยเจอเยอะมากเวลาไปคุยในแบบ
<chuckles>
corporate หรือในบริษัทอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ก็หลีกเลี่ยง
ค่ะ อืม หลีกเลี่ยงอืมค่ะ
บางคนนั่งแค่นี้บอกว่าส่งอีเมลให้แล้วนะ เราก็แบบ
อือ
<laughs> <laughs> คุยเลยได้ไหมเลยไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
เออ <chuckles> ค่ะ
อ่า
คืออย่างใหม่อะใหม่ก็ไม่ได้บอกตามตรงว่าก็ไม่ได้คุยกับพ่อแม่ทุกเรื่องอะนะคะเพราะว่าบางทีเรากลัวเขาว่า
<clears throat> อืม
<tsk> เออถ้าเราปรึกษาเขาไปแล้วอะ เขาจะเถียงเราเอ๊ยไม่ใช่เชิงเถียงสิมันเหมือนแบบว่าจะพูดว่าเถียงก็ไม่ได้เขาเหมือนแบบว่าไม่เข้าใจเรามากกว่าใช่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราแบบอยากจะสื่อให้เขาฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็มีความคิดนะคะว่าแบบว่าเอ๊ะตอนพ่อเป็นเด็กพ่อไม่คุยกับพ่อเหรอ
<laughs> อ๋อไม่เข้าใจ อืม
<chuckles> พ่อก็ไม่คุยกับพ่อเหมือนหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ <chuckles>
<laughs> เออ เรื่องนี้อาจจะต้องกลับมาคุยกันก่อนว่า
ค่ะ
เราตีความเรื่องนี้ยังไง
อือฮึ
บางทีการที่ลูกอะครับหรือว่าเด็กในบ้านหรือลูกของเราไม่คุยกับเราอะ
ค่ะอือฮึ
อาจจะต้องระมัดระวังอันนี้พูดในมุมคงต้องคุยให้แฟร์เนาะคุยสองมุมมันจะมีมุมของพ่อแม่กับมุมของลูก
ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้อะสมมติอะวันนี้น้องใหม่มาเป็นตัวแทนมุมของลูกใช่ไหม
ลูก <chuckles>
พี่อาจจะเป็นพ่อแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณพ่อ <laughs>
<laughs> พ่อไม่คุยด้วยแล้วเพราะว่าพ่อไม่อยากคุยกับใหม่
เราอยากคุย
<laughs> ไม่ใช่คือในมุมของพ่อแม่อาจจะต้องดูว่าบางทีเนี่ยลูกไม่คุยด้วยรู้ไหมว่าเพราะอะไร
<chuckles> อืม
เออ
ค่ะ
บางทีเร็วๆอะเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาไม่เคารพเรา
อืม
เขาไม่เห็นหัวเราเหรอ
อืม
เออทำไมเรื่องแค่นี้มีอะไรทำไมไม่บอก
อืม
ทำไมต้องให้มาค้นพบเองทีหลัง
อืม
มันก็จะมีอารมณ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
หลายๆอย่างหรือแบบเฮ้ยลูกไม่รักเราแล้วเหรอ
อืม
หรือเขาไม่ไว้ใจเราอีกต่อไป
อืม
คำถามพวกนี้ครับก่อนที่จะไปไกลอ่ะ
ค่ะ
ต้องกลับมาฉุกคิดให้ดีๆก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
บางคนเนี่ยมโนไปไกลมากเลยนะจนมันเลยกลายเป็นเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4
ค่ะ
แล้วก็ไหลเป็นสายพานอย่างเงี้ย
อืม
จนอีกสักพักหนึ่งรู้ตัวอีกทีคือในบ้านเงียบมาก
เงียบมากอืม
มันจริงๆมันเกิดขึ้นในทุกความสัมพันธ์นะอย่าว่าแต่เรื่องพ่อแม่ลูกเลย
ค่ะ
จริงๆคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเพื่อนที่ทำงานคนสนิทของเรา
อืม อืม
เกิดขึ้นหมดแต่ถามว่าในความสัมพันธ์นั้นเรารู้ไหม
อืม
ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วเรารู้ไม่ใช่รู้ตัวอีกทีคือแบบอ้าวทำไมไม่คุยกับเราแล้วอะ
อืม ค่ะ เออ
อ่าอันนี้มันก็เป็นเรื่อง awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเอง
อาแล้วก็มโนไปเอง <chuckles> ค่ะ
แต่เคสในบ้านเนี่ยก็ต้องดูว่าเอ้ย ต้องเข้าใจก่อน2มุมครับอันแรกคือลูกเขาเติบโตขึ้นทุกวัน
อือฮึ
มีพ่อแม่เยอะมากทีเดียวที่รู้นะว่าลูกโตขึ้นอายุมากขึ้น
ค่ะ
แต่มุมมองของพ่อแม่ ยังไงก็ยังคิดว่าลูกเป็นเด็กเหมือนเดิม
เป็นเด็ก ใช่ๆ
ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้โทษพ่อแม่เลยเข้าใจได้เขาก็ยังคงเป็นเบบีที่เราต้องอุ้มอ่ะหันไปดูที่มหาลัยแล้วนะ
อือฮึ สำหรับพ่อแม่เออ
นึกออกไหม
<chuckles> นึกออก
แต่วิธีพูดอะพูดอย่างนี้มาเนี่ย18ปีอะ
ๆอืม
เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนตอนเขาอยู่ป.2 อะ
เออ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยาก ต้องเข้าใจลูกด้วยเนาะพูดในมุมนี้เพราะลูกก็ไม่ง่ายเพราะว่าลูกโตแล้วอะ
เข้า ใช่ๆ อืม
โลกใบเล็กของเขามันเริ่มใหญ่ขึ้นเขาเริ่มมีสังคมเยอะขึ้น
อืม อืม
เขาเริ่มมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองเขาเริ่มไปเจอสิ่งใหม่ๆที่เป็น
ค่ะ
reference หรือจุดอ้างอิงต่างจากพ่อแม่เยอะมากขึ้นแล้ว เราต้องเข้าใจว่าในบางเรื่องอ่ะถ้าพ่อแม่บางบ้านตามไม่ทันอ่ะ
อืม อือฮึ
หรือไม่รู้ว่าชีวิตแวดล้อมของลูกอ่ะหรือสภาพแวดล้อมใหม่ๆมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
พอพูดมันก็เคยเป็นไหมเหมือนจะคุยกับพ่อแม่แล้วแบบ ขี้เกียจอธิบายอ่ะ
<chuckles> เป็น <chuckles>
คือแบบ เอ้ยอันเนี้ยแม่พี่ notification นี้มามันคืออะไรมันมาจากไหนมิจจี้หรือเปล่ามิจฉาชีพเนี้ยคือแบบ
คืออะไร <chuckles> เออ
เราก็แบบจะพูดยังไงดีคือแบบว่าคืออธิบายได้แต่มันใช้เวลานาน
ใช่แล้วบางทีเราต้องอธิบายซ้ำ
ใช่แล้วก็แต่อันนี้ก็อยากให้ลูกๆเข้าใจพ่อแม่ด้วยว่าเนื่องจากเขาไม่ได้โตมาในยุคที่เขาอยู่กับสิ่งเหล่านี้
<chuckles> ค่ะ ของมีสมาร์ตโฟนเทคโนโลยี
เขาจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ใหม่หมด
อือฮึ
พูดอย่างเงี้ยกำลังจะบอกว่าไม่ได้ take side ว่าลูกถูกหรือพ่อแม่ถูกหรือใครผิด
ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจ ซึ่งสิ่งที่พี่กำลังจะโยงก็คือว่าอะไรที่เป็นสาเหตุไม่คุยกันส่วนใหญ่เนี่ยคุยไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็จะลงมาสรุปในเรื่องของความไว้วางใจ
อาใช่ถูกต้อง
แต่คำนี้ต้องระวัง
ค่ะ
การที่ลูกไม่ได้คุยกับเราทุกเรื่อง
อืม
แปลว่าลูกไม่ไว้ใจเราหรอ
ไม่ใช่นะ
เออหนูจะตอบว่าไง
คือในความคิดของหนูอะหนูไม่ใช่ว่าแบบว่าหนูจะไม่ไว้ใจเขานะคือแต่ในบริบทในบางบริบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราคุยกับเขาไปแล้วอะหนึ่งเราก็กลัวเขาคิดมาก
เป็นห่วงเขา
ใช่สุดท้ายคือเหมือนบางทีลูกอะค่ะเป็นห่วงเขาเป็นห่วงความรู้สึกของเขาว่าเออถ้าเราพูดออกไปแล้วอะ
อืม
เออเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
ใช่เพราะว่าในบางบริบทเนี่ยมันก็เหมือนกันเราบางบริบทเราไม่สามารถปรึกษาเพื่อนได้
อืม
เราปรึกษาพ่อแม่ได้บางบริบทเราปรึกษาพ่อแม่ไม่ได้แต่ปรึกษาเพื่อนได้
อืม ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าพ่อแม่เขาแบบ
เพราะว่าสำหรับพ่อแม่
อืมพอคิด
ให้เดาว่าพ่อแม่คิดว่าไง
เขาอะคิดว่าเขาอะจะต้องเป็นเหมือนแบบทุกอย่างให้ลูกต้องตอบคำถามให้ลูกได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งมันก็เป็นความหวังดีและเป็นความรักจริงๆนะแต่อันเนี้ยมันถึงบอกว่ามันยากตรงนี้เพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าลูกต้องคุยกับเราทุกเรื่อง100%
ใช่ค่ะ อือฮึ
อุดมคติมาก
ใช่
เหมือนที่เมื่อกี้น้องใหม่บอกอะลองคิดย้อนกลับไปสมัยเราอ่ะถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะย้อนกลับไปตอนเขาเป็นลูกอะ
เออเขา
ถามว่าแล้วเขาคุยกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุยกับพ่อแม่เขาทุกเรื่องไหมอะ
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ <chuckles>
ถูกไหมแต่ว่าไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวบ้านแตก
ใช่ ไม่ได้ๆโกรธโกรธทันที <chuckles>
โกรธเพราะว่าจริงๆข้างในเขารู้สึกหวั่นไหวต้องพูดอย่างนี้แต่เข้าใจได้
ค่ะ อือฮึ
แต่บางทีมันเลยกลายเป็นประเด็นที่จริงๆเขาลูกอาจจะมีแค่บางเรื่องเพราะเขาโตแล้วอยากจะเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างเพราะเด็กเวลาโตอ่ะมันต้องมีเรื่องส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัว
อืม อา ใช่
ถูกไหมมันต้องมีสัดส่วนของเขามันมีพื้นที่ของเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พ่อแม่ไม่ยังมองว่าลูกยังอยู่ป.2 ฉันต้องรู้ทุกเรื่องและรู้ทุกอย่างและรู้ทุกสิ่งและต้องรู้ก่อนใคร
อา ใช่
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บ บอกเลยยากแล้ว
ใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งมันทำให้ลูกรู้สึกเครียดด้วยนะคะถ้าแบบ
ยาก มากกดดัน
มีเหมือนแบบเขาไปกดดันลูกว่าแบบเธอต้องบอกฉันทุกเรื่องเธอต้องคุยกับฉันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าเธอไม่บอกแสดงว่าเธอ
ไม่ไว้ใจฉันเหรอเออเธอไม่รักฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่รักฉันไม่ไว้ใจฉันไม่โอเคมันกลายไปว่าน้อยใจ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละครับคือรากของทั้งหมดแล้วพอมันเกิดภาวะเนี้ยคือ trust หรือว่าความไว้วางใจมันน้อยลง
อือฮึ
มันก็จะผ่านไปเรื่องอื่นๆจริงๆอ่ะไปดูได้เลยนะครับเรื่องการสื่อสารในบ้านอ่ะมันปะทุมาจากจุด
อืมใช่
นิดเดียวเสมอแต่มันดันไปโดนแง่งนั้นในตัวพ่อแม่ที่รู้สึกว่าอ้าวตายละ
นิดหนึ่ง เป็นใหญ่เป็นโตเลยเดือดร้อนแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ ก็เริ่มแล้ว <coughs> ฉะนั้นสุดท้ายอ่ะคงไม่ได้โทษใครแต่ให้กลับมาเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็ยอมรับความจริง
อือฮึ
พี่ใช้คำนี้นะ
ค่ะ
ถ้ายอมรับความจริงได้ว่าลูกเราไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะ
อืม
คือไม่ใช่ตุ๊กตา
อะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ลาบูบู <laughs> คือลูกเราโตได้อ่ะนึกออกไหม <coughs> คือเขาก็ต้องโตทุกวัน
ค่ะ อืม
แต่เท่านี้มันเป็นภาวะที่พ่อแม่หลายคนก็เรียกว่า stuck หรือว่าติดอยู่กับภาวะที่ทำใจไม่ได้
อืม
ที่เห็นลูกโต
ใช่บางทีเขากลัวกลัวที่ว่าแบบลูกจะโบยบินออกไปโดยที่ไม่สนใจเขา
แต่ผมบอกความจริงกับทุกคนเลยนะครับว่าวันหนึ่งลูกก็ต้องไปอยู่ดี
ถูกต้อง
แต่เขาไม่ได้ไปแล้วหายไปเลย
ใช่
แต่ถ้าคุณยังกักเขาไว้แล้วไม่เขาเป็นตัวเองอ่ะบอกเลยว่าวันหนึ่งเขาจะไปแล้วไม่
ไม่กลับมาอีกเลย
ได้ไม่อยากกลับนะแต่เขาไม่รู้จะกลับมายังไง
ใช่เขากลับมาไม่ถูก
เพราะมันจะเกิดการตัดสะบั้นความสัมพันธ์แล้วก็พ่อแม่ก็จะชอบยื่นคำขาดแบบเนี้ยเล่นใหญ่อ่ะ
ถูกต้อง เล่นใหญ่
ขอโทษนะพ่อแม่ <laughs> เล่นใหญ่อ่ะ แต่ว่าเข้าใจเพราะว่าเขาเจ็บไง
อืม
เขาเลี้ยงเรามาทั้งชีวิตอ่ะ
อืมใช่
แต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจนะลูกก็อย่าไปถือสาแบบว่าโหยเล่นใหญ่เบอร์นี้ดีเลยฉันก็เล่นใหญ่ได้เหมือนกัน
เออ
ก็งั้นก็สวัสดีลาก่อน
<chuckles> ลาก่อน
คือก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มัน
แล้วคือเหมือนแบบ ถ้ามันเกิดไปแล้วอะค่ะโค้ชเวทคืออย่างที่
เกิดอยู่ใช่ไหม
ใช่สมมติว่ามันเกิดอยู่อย่างเช่นว่าแบบแชทคุยกันดูหน่อยดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยในครอบครัว
อืม อ๋อที่เกิดภาวะนี้อยู่
ใช่คือมันต้องทำยังไงบ้างสำหรับพ่อแม่และสำหรับเด็กด้วย
ขอบคุณแม่พี่ว่าคำถามนี้ดีมากหลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะหมดหวังแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อืม
หรือยังไงพูดยากนะครับอันนี้พงไม่มีคำตอบเป็นแบบ solution ตายตัวให้แต่ว่าให้คิดอย่างนี้ ก่อนจะมาถึงจุดเนี้ย แน่นอนว่ามันต้องคุยกันมาก่อน
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถามว่าเห็นก่อนไหมเห็นหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มันถึงทำให้ทุกอย่างค่อยๆขยับมาจุดที่ทุกคนเงียบกันหมด
อืม
อันนี้คืออันแรก
ค่ะ
ถ้าเห็นแล้วพอเข้าใจ
อือฮึ
แล้วรับได้เราจะเริ่มตระหนักอะครับว่าโอเคมันไม่ได้มีใครถูกใครผิดหรอกการที่เราเป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะถือสิทธิ์ชีวิตของลูก อันนี้ฟังดีๆนะผม
อืม
มันเป็นเรื่องปวดใจนะบางทีคุยอย่างนี้ตรงๆอ่ะพี่ก็เดี๋ยวทัวร์ลง
ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวทัวร์ลง
เดี๋ยวทัวร์พ่อแม่ลงนะ
<chuckles>
แต่ว่ามันคือเรื่องจริงอะครับมันก็เหมือนตอนเราโตขึ้นมา ถ้าเกิดเรายังคิดว่าแบบคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เรา มีสิทธิ์กับชีวิตเรา 100% น่ะถามว่าเรามีความสุขไหมอะ
อืม ใช่
แม้ว่ามันจะตอบได้เช่นเดี๋ยวนี้ก็จะมีคำตอบเช่นแบบไม่สิแต่เราต้องกตัญญูไง
อา
มันก็จะเกิดภาวะอย่างเงี้ยซึ่งเด็กก็จะแบบ
ค่ะ
ใช้มุกนี้อีกแล้ว
ใช่ มุกกตัญญู
อย่างเงี้ย มุกเนี้ยอีกแล้ว
หงายการ์ด
คือมันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่
<chuckles> ค่ะ
แต่มันคือเรื่องของการเปิดใจและเข้าใจอีกชีวิตหนึ่ง
อืม อืม
ที่แม้จะออกมาจากเรา
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ของเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พูดยากมาก
ใช่
เพราะว่าพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเรา มันเหมือนเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปบ้างนะว่า มันเป็นเส้นบางๆมากครับและเข้าใจความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ดี
อืม
แต่ในความเป็นจริง
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถอยู่เขาตลอดชีวิต
ใช่
และทุกเวลาและ 24 ชั่วโมง
ใช่ อืม
และเราไม่ได้ปั้นเขาออกมาเพื่อให้เขามาเป็นทาสรับใช้เราอะ เอาจริงๆนะเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้โตเต็มที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เขายังไม่เคยออกไปมองโลกไม่เคยล้มลุกคลุกคลานเติบโตแล้วอยู่ในภาวะอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะโตได้ไหมอะ
นั่นน่ะสิ
แล้วเขาจะมีความสุขไหมก่อน
นั่นน่ะสิ
ทั้งที่พ่อแม่ทุกคนจะบอกพี่เสมอว่าแต่เขาอยากให้ลูกมีความสุขนะ
อืม
เราให้ปลอดภัย
อืม
อ๋อปลอดภัยเลยเอาลูกไปขังไว้ในบ้านอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วก็แบบ
เออ
ให้เขาทำทุกอย่างตามที่พ่อแม่อยากให้ทำเงี้ยเหรอครับ
อืม
คือผมเห็นด้วยพี่เห็นด้วยในแง่ที่ว่าบางเรื่องเราต้องมีขอบเขต
ค่ะ
ถ้าบางเรื่องเนี่ยมันเกินขอบเขตจริงๆแล้วอันตรายแล้วตัวลูกไม่รู้อันนี้ต้องเข้ามาชาร์จ
อือฮึ อาถูกต้อง
อันนี้เห็นด้วย
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าพื้นที่ในการชาร์จอ่ะมันไม่ได้เท่าเดิมตอนลูกอยู่อนุบาลหรือป.2
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องถ้าเป็นเทคนิคนะแนะนำอย่างนี้
ค่ะ
ให้คุยกันเปิดใจแล้วฟังเยอะๆแล้วหาข้อตกลง
อืม อืม
win-win ฟังดีๆนะ win-win ร่วมกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายบ้านรู้แต่ไม่เคยทำ จริงๆไม่ได้ยากนะคือ concept ไม่ยากแต่ทำยากแล้วมักจะไปทำตอนที่มันบาดหมางไปแล้ว
ค่ะ มันหักไปแล้วอืม
พอมันหักไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยพอจะไปทำแบบนี้ไม่ง่าย
ค่ะ
จริงๆสำหรับหลายๆบ้านนะครับที่ยังคุยกันดีอยู่ยังอยู่ในระดับปกติยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นผมแนะนำเลยรีบคุยแล้วทำข้อตกลงกันหลายๆเรื่อง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าฉันจะได้แล้วลูกสูญเสียหรือลูกได้แล้วพ่อแม่สูญเสียไม่ใช่ทำยังไงก็ได้ให้เห็นว่าเราจะวินวินอ่ะ
อืม อืม
มันต้องเปิดใจรับฟังอ่ะถ้าถามพี่คีย์จริงๆมันคือการฟัง
ใช่ค่ะสำหรับหนูหนูก็มองว่า ครอบครัวเนาะ มันต้องคุยกันสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหลือใครก็เหลือแต่ครอบครัวของเรา
ถูกซึ่งจริงๆลูกๆรู้นะ
ใช่ ใช่ลูกๆรู้ค่ะ
รู้แล้วรู้ด้วยว่านี่คือที่ที่เขาจะไว้ใจได้มากที่สุดและปลอดภัยที่สุดในโลก
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แต่ด้วยความหวังดีนั้นน่ะที่ซ่อนอยู่ในตัวพ่อแม่
อือฮึ
แล้วมันผ่านกระบวนการที่พ่อแม่อาจจะ พูดสั่งด่าว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหลายแหละมันเลยทำให้พื้นที่ที่มันจะ เจอกัน
ใกล้ชิดกันอืม
มันไม่มีในบ้าน
อืม
จริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่มีใครถูกใครผิดแต่
ค่ะ
ต้องเปิดใจ
อือฮึ
ถ้าอยากจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยนั่นหมายความว่าทุกคนในบ้านต้องปลอดภัย
อือฮึ
อันนี้สำคัญมากนะ
ค่ะ
เชื่อหรือไม่ว่ากลายเป็นว่าบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อาจจะปลอดภัยที่สุด และอันตรายที่สุด
อืม ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ความตั้งใจไม่ดีของใครหรอก
ค่ะ อา
แต่มันอาจจะเป็นด้วยการขาดความเข้าใจ
ค่ะ
หรือการขาดการรีบจัดการก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้น
อืม
หรือแม้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วได้หาวิธีการที่จะจูนอินกันไหมซึ่งผมบอกเลยนะพี่บอกเลยว่าถ้าปัญหาเกิดแล้วอ่ะใช้เวลาแก้นานกว่าอยู่แล้ว
อืม ถูกต้อง
อะไรในโลกนี้ทั้งหมดอ่ะป้องกันการหาวิธีป้องกันมันใช้เวลาน้อยกว่าอยู่ละ
อือฮึ
แต่บางอย่างพอมันร้าวหรือมันแตกหักอ่ะไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ แต่มันจะไม่ได้กลับมาทรงเดิม 100% นะ
อืม
แต่มันก็อาจจะดีกว่าในบางมุมก็ได้พูดแบบนี้เพื่อไม่ให้รู้สึกแบบหมดหวัง
อาค่ะ
นึกออกไหมมันก็เป็นโอกาสอะเพราะฉะนั้นทุกปัญหาทุกความท้าทายทุกอุปสรรคทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราหรือครอบครัวเรามีแค่สองมุมที่เราเลือกมองได้
นึกออกค่ะ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นปัญหา
ค่ะ
ทุกคนจะลงมาลุมด่าปัญหา
อาถูกต้อง
แล้วก็หาวิธีจัดการกับตัวปัญหา
ตัวปัญหา
และการแก้ปัญหา
อืม
ไม่สนุกครับ
ค่ะ
อยู่อย่างเงี้ยไม่มีความสุขหรอก
เหนื่อยนะหนูว่า
แต่ปัญหาในความเป็นจริงถ้าเราเข้าใจว่าไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวที่แสนสุขอบอุ่นแค่ไหนยังไงก็ต้องมีปัญหา
ค่ะ
ถ้ามองปัญหาอีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นวิกฤตก็จริงแต่มันเป็นวิกฤตเพื่อให้เราได้เช่น
อือฮึ
คุยกันมากขึ้น
อืม
ฟังกันมากขึ้น
อืม
แสดงออกความรักในรูปแบบใหม่ๆมีเวลาให้กันเยอะขึ้นจริงๆแล้วแม้เล็กๆน้อยๆในบ้านน่ะถ้าเราใจเย็นๆแบบใจร่มๆแล้วก็อยู่กับตัวเองสักหน่อยแล้วดูแบบแฟร์ๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกคนก็ล้วนต้องการกันและกันในบางมุม
อืม อืม
และต้องการเวลาแต่ทุกคนต้องการการเคารพ
ซึ่งกันและกัน
ในขอบเขตและสิทธิของกัน
ค่ะ
เรื่องนี้จะถูกแก้ได้เมื่อคุณพ่อคุณแม่ยอมอนุญาตให้ลูกเป็นผู้ใหญ่
อืม
จริงๆสักที
ค่ะ
พูดง่ายนะ
ถูกต้อง อืมแต่ทำยากนะพี่
ยากมากโดยเฉพาะบ้านสังคมไทยนะ
ยาก <chuckles>
ยากมากลูก40
ยากมาก
50ก็ยังลูกก็ยังแบบโอ้
ก็ยังอยู่ปสองอยู่ 40 50ยังอยู่ปสองอยู่
คือแบบ ใช่แต่ว่าเรารู้มันก็ดูน่ารักนะพ่อแม่ก็รักเราแต่แบบ
<chuckles> อืม
คือแบบว่าเราโตจนแบบว่ามีครอบครัวใหม่แล้วคือแบบ
<chuckles> ใช่
ขนาดนี้แล้วมันก็เลยพูดยากมันเหมือนเหรียญสองด้านนะครับแต่ถามว่าถ้าคุณไม่คิดได้แบบนี้งั้นถามว่าเราจะให้สิทธิ์เขาในการไปมีชีวิตแบบผู้ใหญ่
อืม
ได้ยังไง อ่ะลองดูฝั่งที่เป็นตะวันตกก็ได้ตรงนี้เขาอาจจะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างจากบ้านเราซึ่งไม่ได้แบบว่าดีกว่านะ
ค่ะ อือฮึ
แต่มุมนี้ที่เป็นจุดแข็งเขาอ่ะเขาจะให้สิทธิ์ กันค่อนข้างชัดพอลูกจริงๆอายุ18ตามกฎหมายอ่ะอยากไปอยู่ไหนไปเลย
อืม ไปเลยใช่
บ้านเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วแต่บ้านด้วยแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้
ใช่
คือมันทำใจไม่ได้ไม่ใช่เลยหรอกที่ไม่ได้คืออะไรคือทำใจไม่ได้ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่ถูกหล่อหลอมมาซึ่งก็ไม่ได้ตัดสินว่าถูกหรือผิด
ค่ะ
แต่ให้ดูพี่ผมมักจะบอกงี้ ให้ดูอะไร work ไม่ work ให้ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในบ้าน
อืม
อย่าไปยึดติดกับความเชื่อหรือสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด
ค่ะ
ชวนให้มองว่าพอทำสิ่งนี้ที่เราเชื่อรักกันมากขึ้นไหม
อา
ทุกคนคุยกันเยอะขึ้นไหม
อืม
มองหน้ากันติดไหม
อืม
กอดกันเยอะขึ้นไหม
อืม
สามารถแบ่งปันความทุกข์ใจ และความไม่น่ารักของตัวเองได้มากขึ้นไหม
อืม
safe zone จริงๆแล้วหลายคนเข้าใจผิดเนาะ safe zone มันไม่ได้มาเพื่อที่จะให้มาแสดงสิ่งดีๆต่อกันเท่านั้น
อืม
แต่จริงๆคำว่าปลอดภัยอ่ะมันต้องพร้อมที่เราแบบเราไปทำพลาดมา
อืม
เราผิดมา
อืม
แม้เราแบบเฮ้ยเราเผลอเราพลั้งอ่ะ
ค่ะ
แต่กลับมาแล้วที่นี่คือที่ที่ไม่ได้ซ้ำเติม
อืมใช่
หรือเหยียบซ้ำอ่ะ
ใช่
ที่ปลอดภัยคือแบบนี้
ค่ะ
ผมบอกเลยนะนี่คือเหตุผลที่ทำไมเด็กๆหลายคนเลือกไปคุยกับเพื่อน
อืม
มากกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาจะเจอคำด่าอะไรบ้าง
อืม
และคำสั่งสอนที่เขาฟังมาพันรอบแล้ว
ค่ะ
แต่พ่อแม่ตีว่าเขาไม่เชื่อฟัง
อืม
แต่สำหรับเขาคือประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาจะได้ล้มเป็น
อืม
ฟังดีๆนะเรื่องนี้สำคัญมาก พ่อแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยพ่อแม่เจอมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เองต้องเจอแบบนี้
เออ อืม
แต่ถามว่าแล้วถ้าไม่เจอเลยแล้วเขาจะเข้าใจอะไรอ่ะ
ใช่เขาจะไม่เข้าใจอะไรเลยเขาจะไม่เขาจะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้
ได้ยังไง
ใช่ได้ยังไงถูกต้อง
สุดท้ายเขาก็ต้องเจออยู่ดีอยากเขาเจอตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้วพ่อแม่ยังโอบกอดเขาได้หรือไปเจอตอนเขาอายุ50ตอนพ่อแม่ไม่อยู่แล้วแล้วก็นั่งทำอะไรไม่เป็น
ใช่ โอบกอดใช่ค่ะ อยู่คนเดียวใช่ ใช่
แล้วชีวิตก็จบสิ้น
ใช่ <chuckles>
คุณอยากให้ลูก
เป็นแบบไหน
ระยะยาวเป็นยังไง
ใช่ถูกต้องต้องใช้คำว่าระยะยาว
ใช่
ใช่
เพราะอย่าลืมว่าจริงๆเจ้าตัวหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ผ่านกระบวนการเหล่านี้มาทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีเด็กคนไหนหรอกเชื่อฟังพ่อแม่ 100% นี่ <laughs> พูดถึงตัวเองด้วย
พ่อแม่ก็พูดเองนี่คะว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน <chuckles> ตัวเองก็น่าจะอาบแบบนี้ค่ะ
<coughs> นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อแม่ก็มีอากงอาม่าอาบน้ำร้อน่กว่ามาก่อนอยู่ดีอ่ะ
ใช <chuckles>
คือมันเป็นอะไรที่แบบมันคือมันเป็นสุภาษิตที่เถียงไม่ได้อ่ะ
อาใช่ๆๆเข้าใจค่ะ
เข้าใจคำนี้ป่ะแต่มันเอามายกพูดในบริบทที่แบบอ่ะพูดอย่างนี้แล้วใช่หนูพูดอะไรอ่ะ
ใช่
มันก็น้ำท่วมปากอ่ะพูดอย่างนี้ก็แบบก็ไม่ได้เกิดก่อนนะใช่มันอาบก่อนได้ยังไงอ่ะ
ถูกต้อง <chuckles>
คือพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าอย่ามาเถียงฉันจบ
จบ
full stop
คือเหมือนเป็นแค่ประโยคคำสั่ง
เงียบไป
<chuckles> ให้เงียบไป
คำสั่งฉลาดที่ดูแล้วแบบอ้างอิงกันมายาวนาน
ใช่ ใช่
แต่ถามว่าช่วยไหมแต่จริงๆในมุมที่เป็นข้อดีก็มีเช่นแต่ถ้าอะไรที่มันเกินขอบเขตอันตรายอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นพ่อแม่ควรต้อง take charge
อือฮึ
แต่บางทีพ่อแม่บางทีก็วิตกจริตเยอะว่าแบบจริงๆแค่นี้เองอ่ะแค่ปล่อยลูกไปกินข้าวกับเพื่อน
อืม อืม
หรือไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลยออกจากบ้านนิดนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว กลัว
กลัวไปหมด
กลัวทุกอย่างใช่
แต่บอกเลยนะครับยิ่งกลัวเด็กก็ยิ่งไม่มีภูมิต้านทาน
อืม
พอไม่มีภูมิต้านทานโตขึ้นไปก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตในสังคมลำบาก
ถูกต้องค่ะ
เพราะเขาจะไม่มี soft skill เขาจะไม่มีวิธีการคิดของตัวเอง
ใช่ ใช่
เขาจะดูแลตัวเองไม่เป็นดีลกับสิ่งที่เป็นจริงของเขาไม่ได้
ถูกต้อง อือฮึ
แล้วสุดท้ายถามว่าตอนนั้นพ่อแม่ก็อาจจะแก่มากหรือไม่อยู่แล้ว
อือฮึ
คุณกำลังทิ้งลูกให้อยู่ในโลกนี้ด้วยสภาพอะไร
อืม คนที่อยู่ต่อ
ใช่
ใช่คนที่อยู่ต่อจะเป็นยังไง
พวกนี้เป็นศิลปะจริงนะน้องใหม่มันพูดยากอ่ะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวแต่มันต้องค่อยๆมันทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากการพูดคุยแล้วฟังกัน
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
ถ้าเราฟังปรึกษาแล้วเราเข้าใจความต้องการของกันอ่ะมันจะเริ่มปรับจูนได้
อืม
ก็คือ win-win อ่ะตรงนั้น
ค่ะ
นะครับ
อาโดนใจกันไปหลายคนเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
เออ
ก็วันนี้ อยากจะให้โค้ชเบสฝากอะไรกับ
อืม
ครอบครัวที่กำลังมีปัญหาหรือยังไม่มีปัญหาหรือกำลังเริ่มที่จะเป็นครอบครัว
ใช้คำว่า respect หรือเคารพเยอะๆ
อ่า
จริงๆเด็กก็ถือว่าเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่ง
คนหนึ่งใช่
เขามีสิทธินะในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
เราไม่ใช่เจ้าของเขา
ค่ะ
จะบอกเลยนะต่อให้ลูกบางบ้านยอมพ่อแม่ 100%
ค่ะ
ไปดูสังเกตแอบดูลูกจริงๆนะ ว่าเขาว่ามีความสุข แล้วเขาได้เป็นตัวเองจริงๆไหม
หรือเปล่า ค่ะ
ถ้าเขาเป็นก็ปล่อยเขาไปนะไม่เป็นไรก็อาจจะมีบางบ้านพี่ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ที่พี่เจอเคสมา
อือ
99.9999% ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกครับอยากเกิดมาบนโลกแล้วไม่มีความเป็นตัวเอง
ค่ะ
มีพื้นที่แล้วเป็น somebody อ่ะ
อือฮึ
คือเรามีตัวตนอ่ะ
อืม
แล้วเราเลือกได้
อืม
เราใช้ชีวิตอิสระเรามีเสรีภาพ
ค่ะ
เราอยากเติบโตอ่ะ เราก็อยากฝากลูกๆนะให้เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ง่าย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ด้วยภาระ เนาะสังคมความยากของการเอาชีวิตรอด
อืม
ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ลูกเนี่ยบางทีถ้าลูกเด็กมากๆเขายังไม่รู้หรอกว่าโลกมันโหดร้ายแค่ไหนอะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าใจ คุณพ่อคุณแม่เยอะๆแต่ต้องสื่อสาร
อืม
พยายามเต็มที่ก่อน คือ พ่อแม่จะไม่ได้เข้าใจเขาได้ 100% นะเขาพ่อแม่ก็เป็นคนเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
แต่ลูกก็ทำส่วนของตัวเองแล้วกัน
อืมใช่
ให้เต็มที่อันนี้ผมขอพูดเคสในกรณีที่สมมติพยายามแล้วแต่พ่อแม่ก็ไม่สามารถแมทช์ได้
อาค่ะ
ลองน้องๆลองดูว่าจะหาตัวช่วยที่เหมาะสม
ๆอืม
ได้ยังไงบางทีอ่ะคุยกับเพื่อนก็ดี
อืม
แต่บางทีถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงหรือคอขาดบาดตายเพื่อนก็รู้เท่าเราอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ดีนะ
เข้าใจ อืม
แต่ว่ามันไม่ชัวร์ไงไม่รู้ไง
อือฮึ
ฉะนั้นไปหาคนที่ไว้ใจได้
ค่ะ
คนไว้ใจได้ก็ต้องดูดีๆอีกเช่นเขา
อือฮึ
ไม่รู้ถ้าแวดล้อมก็คืออาจจะเป็นญาติคนอื่นไหมหรือเป็นโรงเรียน
อืม อือฮึ
หรือเป็นคุณครูที่ไว้ใจได้หรือแม้แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบผู้เชี่ยวชาญ
อืม อาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ที่พร้อมให้คำปรึกษาเด็ก
ค่ะ
อย่าง CBN เราก็มีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จริงๆมันมีทางเลือกเยอะแล้วเด็กสมัยนี้เข้าถึง แพลตฟอร์มพวกนี้ง่าย
อือฮึ
แค่ต้องเลือกให้ดีในแพลตฟอร์มนั้น
อืมถูกต้อง
อันนี้คือแค่นี้เลยถ้ามีสติเลือกได้ดีและใช่ มันก็เหมือนมิจฉาชีพแบบนึงอะเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะโดนไปหลอกไปทำอะไรก็ไม่รู้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็หาตัวช่วย
ค่ะ
แต่อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าถ้าเจอสภาวะนี้แล้วที่บ้านไม่พร้อมเข้าใจมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจบสิ้น
อือฮึ
มันมีทางออกและมีวิธีจัดการเสมอ
ก็ก่อนจะจากกันเดี๋ยวให้โค้ชเบสอธิษฐาน
ยินดีครับ
ให้หน่อยนะคะ
ได้ครับน้องใหม่
ค่ะ
งั้นทุกคนเราอธิษฐานด้วยกันเนาะขอพระเจ้าช่วยนะครับ พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์เรารู้ว่า สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่ในครอบครัวเรารู้ว่าพระเจ้าตั้งครอบครัวไว้ด้วยความรักของพระองค์ แล้วจริงๆสถาบันครอบครัวก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็พื้นที่ในการแสดงออกถึงความรักของพระองค์เช่นกัน พระเจ้าเราขอโทษที่หลายๆที่เราเองต่างหากที่ตกหล่นไปแล้วก็อาจจะด้วยความไม่ตั้งใจแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการเราจึงไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ตลอดเวลาทุกพื้นที่ แต่เรารู้ว่าความรักของพระองค์ก็ยังทรงโปรดดูแลและเสริมกำลังและชดเชยและให้ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ให้เราทำได้ ขอให้วันนี้เรากลับมา ถ้าเรารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกข์ก็ให้เราบอกกับพระองค์และให้เราคลายด้วยหัวใจของเราก่อนเพื่อที่เราจะกลับเข้ามาแล้วก็เชื่อมโยงต่อกันคอนเน็กกันด้วยความรักของพระเจ้าในตัวเราแต่ละคน พระเจ้าที่รักผมอธิษฐานเผื่ออีกหลายครอบครัวที่กำลังเผชิญหน้ากับไม่ว่าจะเป็นความท้าทายหรือวิกฤตต่างๆในบ้านอยู่ ขอพระคุณความรักของพระเจ้าความอบอุ่นของพระองค์เข้าไปแทรกแซงและทรงทำให้พื้นที่ในแต่ละครอบครัวนั้นเกิดเป็นความรักและกำลังใจ พระเจ้าเติมในสิ่งที่เรายังทำไม่เป็นยังเคอะเขินยังทำไม่ได้ยังทำไม่ออกต่อค่อยเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปและขอให้เราไปด้วยความตั้งใจที่อยู่ลึกไปกว่านั้น ในชีวิตของเราขอพระเจ้าดูแลให้เราฟัง และพูดคุยกันสื่อสารด้วยความรัก เราจะไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งแต่ใช้ความจริงและใช้สิ่งที่เป็นคุณสมบัติภายในตัว พูดคุยกันและเห็นสิ่งดีของกันและกันเสมอ ขอพระเจ้าดูแลทุกคนด้วยขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เอเมน
ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ทาง CBNThailand นะคะ มีรายการดีๆให้ทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่เลยมีหลายรายการนะครับชอบดูมากโดยเฉพาะคำอธิษฐานอันนี้ฟังบ่อยมากเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
Reset นะถ้าใครอยากฟังคำพยานดีๆเนาะแล้วก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
CBNNews ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Helpline นะคะ ทุกคนสามารถโทรเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะคะ ทั้ง
โอ้เด็กๆด้วยเหรอ
ผู้ใหญ่เด็กๆได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องเรื่องครอบครัวแบบนี้นะคะ โทรมาได้ที่ 02-097-1900 ค่ะ จะมีพี่ๆพนักงาน <chuckles> มีพี่ๆพนักงานนะคะ
เดี๋ยวโทรเลยโทรเลยโทร
คอยรับสายทุกคนอยู่นะคะให้เราอยู่เป็นเพื่อนทุกคนนะคะ
โอ้ดีจังเลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
ค่ะ
เราจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็จะเป็นใครมานั่งคุยกับเรารับรองว่าน่าติดตามแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ชเวส สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับน้องใหม่
ค่ะ